เร็ว เร็วแล้วดิเด้อ ปุ๊บโอ้ ปุ๊บ ปุ๊บ เนาะเบิ่งได้ดมมันดุด นี่มันกลิ้งมีตกมันบัดบ่นี่เนาะ เนาะน้ำหงน้ำมันโดนดุด จักเตอ เก้าจักเตอไม่จักเตอมันเจ็บจักเตอมันบ่เจ็บหมู่ลาย ขี้กุ่งกองซ้ำขี้หมู่บ้าน ปุ๊บ อ่ะสบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับส้มสบายดียามเช้าๆนี้ก่อน7 โมง 8 โมงนี่ กำลังสิอ้อป้ามานี่โอ้ โอ้มอน
ไปได้ไปได้
โอ้ ข้าวดีแล้วทุกคนเนอะช่วงนี้นะ สิไปน้ำหมูเขาทุกคนเลยน้ำหมูที่เหวเขาเจ้ามันรูด มันใส่เหวคาดพวกมีบ่มอนแล้วก็ในพันหำไปเบิ่งนำกันทุกคนมามันสิมานโฮมานอ้อทางมันใส่บุชิมไป โอ้โหมอดไปก่อนละ ผ่านมันใส่บุชิมก่อนคน ตรงหน้านี้กว้างกว้าง ฮอดมันใส่บุชิมเลย ไปเขตบ้านใส่บุชิมถึงวันนี้ทุกคนเลยตรงพระเจ้า โอ้ โอ้นั่นทุกคน ผมตัวนี้นะโอ้เจ้าเอาไหมเชื่อนี่เนาะ โอ้ น้ำซึมมาแต่ฝนเลยว้าแต่ไม่ได้มาหลายปีแล้วมาจะประจัดยานเลยเนาะ โอ้ โห
ตกดูนี่กับพวกเขานี่
โอ้ย อ๋อบิดบานพอใส่บนชิมแล้วทุกคน ฟันฝุ่นกุบเลย เริ่มหาดงแล้วบัดนี้นะ ไก่จากกันบ้านไส้พนซิมมานี่ประมาณ10 หลักทุกคนเลย โอ้หัวมอนไปก่อนละ มีไฟฟันโทษไป ก็สำอาบฝุ่น รถชาวบ้านเขาเอาหายโอโซนนี่นะ เห็นแต่ส่วนมันเอามาวิดบ้านแล้วก็ได้ วางปึงใช่ ทางญาติคนเลย บ่เคยมาจนได้ถามชาวบ้านเขาจะพูดเพื่อมาทางนะ โอ้โหเฮ็ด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 
ทางกันเยอะไปเลย
เอาเข้าไม้ปูทั้งหลุมเด้ ทางบ่เคยมาย้องไปเลย
จักไล่ไปเลยเนี่ย
พอด่านจากอะไรไปเนาะ มอบในรถนะ นี่รถไทยเขามาแล้วจอดรถตันทางเขาบัดนี่เฮ็ด
เซตติดต่อไม่ได้อีกครับ เบิ่งเอา
ถ้าถามรถไทยเขานี่แหละ สมมติเรา
เห็นว่าจะบ่จักว่าจะหายแล้วนะ
อาจจะอยู่นะ มาคนนี้เนี่ยลงทางคนก่ายทางขึ้นไป หายเขาเจ้านะมาแล้วก็เลย พาเดี๋ยวโซเล่กันอยู่นี่สิ
โลลิเล่
กลับคืนบ้านนี้ทุกคน ทางมันขึ้นไปนะ พุ่นละทุกคนนะไปฮอดเจ้าของหายครับพุ่นละเจ้าของเหวนะ
จักม่านไปนั่มลูกเคยไปฮะเป็น
พบชาวบ้านเขาแล้วทุกคนเลยลงท่านตะพืช แต่ว่า เขามีอาวุธหลายทุกคนนะค่อยจะบ่ได้ถ่ายเฮ้อทุกคนบ้างนะเพราะว่าเป็นเลิกกะลุ้นติดตามไปตอนพุ่นละตอนสุดท้ายทุกคนเลยเพราะว่าตอนนี้นะมัน คนละบ้านมันเขาใช้อาวุธหลายแล้วก็เลยบ่กล้าถ่ายทุกคนเลยสี นำใช้แบบว่าคันมันพอมันเพลก็มาเฮ้ามามันก็สีถ่ายเฮ้อ พี่น้องเนาะเบิ่งนำ พอดำพอดีทุกคนเลยไป เมื่อม่อนเพิ่นก็ได้เฮ้อ
ลุยไป มันแล้วพอดีได้
พอดำพอดีทุกคนเลยบ่ได้เอาจริงเอาจังดอก
มันมีแม่นบ้านเดียวทุกคนเลย
มันโมเมนต์ทีมงานนี่แบบชาวบ้านมันใช้บุญศิลป์นำนะ แต่ว่าบ่ได้อาจเธอเบิ่งคุกกี้คุกกี้ทุกคนนะลุ้นนำกันกับท่าว่ามานกะพุ่นละตอนมานพุ่นละจึงเอ็ดเธอเบิ่งทุกคนได้ ชาวบ้านเจ้าของเหวเป็นไปก่อนละ แต่คอยยางน้ำหลังกับบ่ม่วนได้ เป็นรู้แรงครับวันนี้ทุกคนได้ จะบ่ได้ถ่ายเฮอแบบเต็มทีนะ แม่อาจเป็นบางตอนบางตอนไปเสียได้ ยินเสียงมาเฮ้าแล้วสิบ้านนี้สิไปเบิ่งดอน มันถือเหวนะเขาบอกเขาเห็นเลือดมงนี้ มาฮอด ทีมงานได้ทุกคน เขาบอกเห็นเลือดมงนี้มาเบิ่งก่อน มงป่าหญ้าเขาว่ามงนี้ มันเอาห้อยไม่ได้ทุกคนเลยมันนั่น มีแต่ ดินกระแดง เห็นเลือดแล้วทุกคนเลย ปุ๊บ มาจุบไปก่อน จุบ จุบ คอยหาดอดน้ำขาวทุกคน ผมมีอาวุธ จุบ ปึ๊บ เอาห้อยบ่ได้เลยเนาะ เอาห้อยบ่ได้ ปึ๊บ มีแต่จูบมาไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าเห็น เถอะ มีแต่หายถึงหมดดอกนี้เนาะ หายส่วนมันอ้อมหมดทุกคน แต่5 โมงเขาว่ามันยิ่งนะ5 โมงเช้า5 โมงแรงนะปะ ครับ เอาดีเด้อ ครับ เบิ่งเลือดน้ำเด้อ อย่าพลาดเพชรเว้านะ เนี่ยมาอยู่ยุบบนปลายไม้อันนี้นะ ครับ โย่เฮ้ยจูบคือเหมยแต่คุณ ฮะ ครับ พ่อแต่เห็นเลือดคนเลยเห็นเลือดน้อยไหม แต่ว่าเอาห้อยบ่ได้เลยช่วงนี้ เดี๋ยวไปติดตามไปเบิ่งน้ำกันเลยๆทุกคน ครับ ครับ กูยังวิท ยุบหนึ่งอยู่ โอ้หัวแตกละ ครับ โอ้ เอาดีเด้อ เลือดซาซายได้ มีแต่ป้าจะพันทั้งหมด มีแต่ป้าสัมพันธ์ทั้งหมดนี่เด็กดอได้น้อย เดี๋ยวจะมาห้อยไปนะ ผมมีห้อยเลย จูบหามไปซื้อเนาะ ใส่ตะมานั่นเลย มาไปเป็นเฮอแล้วก็แล้วมันเนี่ย ถือสายเหวไปนำเลยทุกคนเลย สายเหวก็แก้ไปเลย เห็นเลิศแล้วเมื่อกี้นี่นะ นำมาเห็นเหรอ ยังบ่มีวิแววจะม้อยอยู่ ครับ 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 เฮ้อ ฮึบ ฮึบ มาจ้ะ เอาห้อยบ่ได้ เอาห้อยบ่ได้ก็เลยแยกย้ายกันจุ่มมาไปซะ เพราะว่าโสมหน้ามันทำมาทางนี้นะ โสมหน้าหมูทำมาทางนี้ ฮึบ แต่เว้นก็คือดึก เถงเลย หนักไปถึงแล้ว จุบล้อลุงเตอร์ผมป่ะ จุบล้อลุงเตอร์ป่ะวันนี้ อยู่ไซส์อะ ฮึบ ฮึบ โอ้โหฮอตได้บัด มุ่งหน้าเข้าป่าจะพันทุกคนเลย เขาเอาได้พันใหญ่เป็นว่านะจุดนี้ มันเคยอยู่นะ มีแต่สวนมันกับเจ้าโอมหมดดงตรงนี้นะทางนั้นก็ทาง ทางนี้ก็สวนมันทางนั้นก็สวนมันมันเป็นดงลุ่มนะ แต่ว่ามันเดี๋ยวท่านได้ท่านมันทุกคน จักที่ท่านบ่ท่านมันนี้นะลุ้นไปเบิ่งน้ำกัน จบ จบ แทบจะไม่มีทางไปนี่หมดปิ้งใช่เนาะ เออ
โอ้ยโฉมน้ำก็กินรีบๆมาทั้งตู้
เออ ป่าจะพันทุกคน เออ เอาเลยเด้อ
ไปมันพยายาม
เดี๋ยวหลายคนไปต่อไป
มัน
เม่น สิพ่อจะมีเสียงเหลนแห้งเนาะ เช็ดๆไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยเป็นตะเลนเด้เป็นตะคนทั้งหมด เสาป่ะยามเสาป่ะ เงียบนี่นี่แน่นอน ไปแล้วคน โยท่ากูได้กูจักท่าโกได้ เม่นมูหูหมู เม่นหูหมูเมื่อกี้นะ เม่น เสียงเลียนจุเช็ดสิกูว่าพ่อพน้อยกูว่า นี่ทุกคน หล่นเม่นห้ามเมื่อกี้เดี๋ยวเขายิงเมื่อกี้นี่ มาเฮ้าเมื่อกี้ทางเป็นทางอยู่นะ โอ้ เป็นทางเก้งแต่งโมงปั๊บใช่เรียบร้อยเนาะ หน้าดอกเขายิงกันนะ ดอกเขายิงกันจนหาดนะไม้นี้นะ บ่เห็นหน ถือไม้จนหาดปุ๊บห้ามเบิ่งหัน ยิงเม่นเมื่อกี้นี่หมาเห่าเม่นคน หมูมัน แต่ผ่านเขาเอิ้นลงผิดคน หมาเห่าเมื่อกี้นะหมาเห่าอัน เม่น กับเจ้ายิ่งแล้วเม่นก็แต่มันบุทึกเฮ้ย ยังไว้ได้เข้าไปก้อนนี่ปีบหาเขาไม่เห็นได้ นี่ห้อยหมูเลยทุกคน มือค้ำหลังจากเขายิงแล้วฮะ มาในคน ถ้าชาวบ้านเขาเห็นนะช้ำขำ5 โมง นำหลัง อ๋อตอนนี้ หมอมอนยิงเม็ดเมื่อกี้นะบ่ถึกทุกคนเลย แค่นี้แม่หมอมอนนะ โอ้ชาวบ้านเข้าไปก่อนนะ ในพานใหญ่กับเฮาก่อน เฮาเอาลุ่มนี้บาดนี้นะหมูนะทุกคน หมอมอนยิงหมูยิงเม็ดเมื่อกี้นะบ่ถึก ขี้แขนงไปฟอนเลย ปืนไหม้เพนนะอาวุธไหม้เพนนะ หมูนะมันห้ามมาพี่บัดนี้ ไปลุ้นไปติดตามไปเบิ่งน้ำกันนี้ทุกคน เฮาไหม้แล้วทุกคน หมูมันเฮามานี่นะ มาเฮาเด้อ เก็บที่แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เร็วละ โอ้ มันลิ้นแล้วปะ
มาริดแล้ว
ว้าเห็นเข้าละ
ทานม่อนเกิดโอ้ทาน
ผ่านมอนยิงเม่นกับบุทึเนาะ
อืมหมดฤทธิ์เลย
มันลิดแล้ววันนี้12 โมงแล้วคนเลย ชีวิตมาป่านี่นะนี้เลยมีได้ก็มีมาก็ เห็นเขาเลย
กินข้าวหลา
โอ้ว่างมาก็ซ่อมอยู่นะ ได้คุณ เอิ้น ได้เดี๋ยวนี้ จุบไหมจ๊ะ จุดมันเคยอยู่นี่นะ หมวยแล้ว โอ้ชานโดงใหญ่นะ มาเห่าแล้ว
การนี่ จันจันจันจะถึง
อืมเป็นแต่แซ่บ
ยบ ยบ สู้เขาบดหกด้วยกันเนาะ
คลิปผมเลย น้ำหมูเข้าด้วยเลย นี่ปืนเข้า พกพวก นี่ปืนเนาะ ตายแล้วเลยนะ
มาเฮาเด้อ ฟังเสียงขึ้นหนักเลยเนาะ ครับ เอาดีเด้อ โพดมันหก จบ กุกกุกกุก มามึงมีมาที่
จุบ จุบ คอนหูได้งุ่มงุ่มอยู่ ไปเยี่ยม
เต็มยิงยาขึ้นแล้วเนาะ โอ้ ตะ
ไปทางโค้งหมู
ในผ่านง่ายผ้ารอดป้าแล้วมันนี้
หมูน้อยหมูมาเหยียดจากกลางหลังไปเลย
<laughs>
จบ จบ ห้วยเดี๋ยวห้วยเดี๋ยว11
มิดละหมากนี่เนาะ
นะ
มิดละหมากกัน
แม่นละ หมูเลยแน่นอนผมเปิดโทษโค้งเลย
จบ จบ
เตะกันนั่น หมาตีนดิ
มาลายโตกว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวกุ้งกุ้งกุ้งเลย
นี่เลดี้สวัสดมันยังเห็นคักเลย เล่นปะ มาเอาแล้วทุกคน โอ้ วับ มาเอาแล้ว เอาแล้ว วับ วับ ว้าว เอาดีเด้อ ต่อแล้วเด้อ ว้าว ไปแล้ว พอเลยเลยทุกคนเลย บ่ทันยิงครับ ไปละ เร็ว เร็วแล้วดิเด้อ โอ๊บโอ้ ว้าว จนค้ำนะคนนี้ โอ้ โอ๊บ ยังบ่มีวีแววแล้วมีแต่มาไล่อื่นพวก โอ้ เฮ้ย ไปพูดละ นี่ ตัวนี้เป็นฟ้านฝนเฮวนะทุกคนนี่ โดนมันฝนเฮวนะ โดนนี้มันมีแต่ห้อยหมูห้อยฟ้านทั้งหมดเดี๋ยวนี้มันหมุนอยู่
นั่นไม่ใช่อะนะปี
ฮะ เห็นขี้แล้วปะ เดี๋ยว โอ้ตัวขี้หมูป่าเนาะ ก่อนขี้ไม่เลยฮะ ดมดู ยังขึ้นเหม็นอยู่ นะโอ้ย เนาะแต่ขี้หมูทั้งหมดตอนนี้นะ โอ้ตัวหมูน้อยหมูใหญ่เต็มอยู่นี่ ไกลแล้วทุกคนเลยไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้วเห็นขี้เห็นต้นมันละ ไปบ้างไปบ้างนะกัน แต่เว้นก็คอยค้ำแล้วนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เนาะเบิ่งได้ดมมันดูด นี่มันกลิ้งมีตกบัดบ่นี่เนาะ เนาะ <laughs> ปึ๊บ นี่เดี๋ยวมัน กัดงาไม้ขาดปุ๊ดเนี่ยเนาะ กัดทุกคน มันดูดมันกินมันนั้นมันกัดขาดเลยนะเดี๋ยวมันดูด อ๋อต่อ น้ำหองน้ำมันโดนดูด จักเตอร์ เก้าจักเตอร์ไม่จักเตอร์มันเจ็บจักเตอร์มันบ่เจ็บหมู่ลาย ขี้กงกองซ้ำขี้หมู่บ้าน ปึ๊บ เอา ไล่หมู่ก็ถือว่าจบทุกคนเลย มาฮอดบ่อนบานรถอันนี้หมอมอนก็ดังไฟจี้เพราะจี้หมูหรือเปล่า
เออจีหมูละ
จี จี้หมูจี้เม่น
จีแม่น จีแม่นยิ่งแม่นกี่ไปชื่อ
<laughs> เป็นตาแล้วบุญไม่เป็นพาดของเธออะไรเนาะ
หลายเลยจะน่ายเลย
ลึกแล้วอันนี้ถือว่า หมอมานเท่าก้อย มีแต่เชงมาเฮาเป็นน้องสิแต่บ่ท่านได้ยิ่งจะคนสิผู้นี้ก็หิวข้าวเนี่ยเว้าแม่นมื้อนี้กินข้าวละหลาแซ่บบ่กินข้าวละหลานะ
แซ่บมันแล้วมันหิวแล้ว
<laughs> เอ้ยบ้านหามนะ ไม่ได้
มีไล่นะ ถ้ามันโม่วันนี้เห็นต่อโห
แต่เฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ทุกคนเลยนี่บ่มอดกันนังอกแล้วนะ
เหงาแล้ว
เหงาเลย
มันมีได้เลย
เอาอาวุธมาไม้พอมีมานยิ่งเพิ่นก็มีถือ
อืม
จักเป็นแต่คนจักเป็นแต่ปืนเนาะ ไป สิเกมท่าเมื่อแล้วบัดนี้
มีเห็นโลดเห็นดำน้อยนี่โลด
นั่นน่ะเนาะ
เขายิงไปนี่เต็บจะโลดปืน แค่ยิงลงโคยเหรอห้าม ยิงโน่นเหรอลูก
ชาติ มือแยกย้าย
ขอสิโลดขอตื้อที่ปงปงซึ้ง
ยันปาดท้องปาดแทงไปนั้นนะเนาะ
โอ้เห็นป้อนมึงเลิศโอ้เลย
มันว่านธรรมดา
คือเชื่อ ยังไม่หมดเชื่อยิงก้อนถือผีนี่สูงโอ้จะดีเลย
มันไปไก่ใช่ไหมใช่ไหม
ไปทะเล
ไอ้นั่นแหละ
อยู่โดดมีเฮา
ใช้หาดกับบ่ตายแต่คือใช้คือโถ
อ๋อ
คนเสียหันอันนี้จำหันนั่นนะเนาะ
มันแบบแห่งเจ็บแห่งยันตายแห่งโป๊บ
ว่าเจ้าไปพบคนก็ยังยางชา
เอา ทำเลยนายพรานให้กับเมื่อแล้วผู้ ซุ่มแต่เฮากับสีเมอร์คือกันทุกคน ขี่รถจักรมือ
เก็บรถเลย
เอามาหากินมื้อนี้ก็บ่มาน ลงเฮิดบ่ถือมือถือย่ามทุกคนเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับส้มรุ่นนี้ คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคน มื้ออื่นสีขึ้นหายพอละ
ไปก่อน
ไปยัง